สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องยามเช้า แดดกำลังฮ้อนครับผม กำลังปล่อยควายออกมาจากป่า เอาลงเลี้ยงทั้งท่งเต็มรูปแบบแล้วพี่น้อง บาดนี้ ลงทั้งนาปังบ่ได้ลงแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าลงนาปังแล้ว เจ้าลงหว่านข้าวนาปังแล้ว ไปบ่ได้ ต้องอวยขึ้นทั้งท่งพี้ละบาดนี้ หม่องที่เขาเจ้าบ่เฮ็ดนาปังพี้ละ เลี้ยงควายซุมื้อนี้สบาย ขี่รถนำเลย ไปเลาะไปนี่ละนำทาง ได้มีหญ้าก็แว่ลง แถวนี้ยามมื้อแลงมันเล็มดีอยู่ ยามมื้อเช้าบ่เล็มละ ยามมื้อเช้าย่างกายเลย บรรยากาศสีใสๆ สักหน่อย แดดอุ่นๆ เริ่มสิฮ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไปเลาะไปนี่แหละพี่น้อง โอ้ ย่างเร็วเติบ ย่างลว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 งเลย มัดซะตัว ย่างมาคักหลาย หญ้าหลายอยู่เด้ ก็มีด้วยเด้หญ้า แต่มันบ่กิน มันย่างลวงลวงมา จับมัดไว้กินบาดนี้ คันบ่มัดบ่กิน ย่าง มาเบิ่งปลาข่อนนำคลองกันพี่น้อง มีปลาข่อนนำคลองบ่ น้ำไหลครับผม น้ำมันไหลอยู่คลองนี่ นี่มันแห้งไปนี่ นี่ก็กำลังสิแห้ง แต่ก็ยังหลายเติบอยู่ ไปเลาะเบิ่งนำไฮ่นา ข้างคลองข้างไฮ่นา คลองนี้น้ำมันยังหลาย ปลามีอยู่ แต่น้ำหลายโพด พู้นน่ะ น้ำ น้ำเต็มคลองอยู่ คลองนี้แห้งไปนี่ ยังบ่แห้ง น้ำยังไหลอยู่ ปลาก็มีอยู่ ตอนอยู่ น้ำบ่ลึกปานใดพี่น้อง จักปลามันสิอยู่บ่อยู่ คลองนี่ก็มี แต่เขาเจ้าสาแล้วนี่คลองนี่ เห็นเขาเจ้ากั้นคูแล้ว เขาเจ้าสาแล้ว มีอยู่ แต่มันก็หลงเหลือ หลงเหลือที่เขาเจ้าสาเอาหั่นล่ะ โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวพี่น้อง แต่หางแล่นเบื่อยๆ ไปพุ้น มันบืนไปบืนมาอยู่ แล่นมาหลายอยู่เลย ทางนี้สิบ่ทันสานี่ สาแต่ฝ่ายเดียวเท่านั้น ฝ่ายนี้บ่ทันสา เออ น้ำมันสิหลายอยู่ น้ำมันลึก ก็เลยบ่ทันได้สาเอา แต่ก็สาเอาได้อยู่ มองเห็นก็ตื้นแล้ว เนี่ยปลามันอยู่นี่แหละ ขี้สนมนี่แหละ นี่ อยู่ในนี่แหละปลาเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปลายังบ่แล่นไป มันบืนอยู่ ปลาอยู่บวกนี่ โอ้ย โอ้ นี่ ตันคู่มันนี่ ตันนี่แล้วก็ตันนี่ไว้ สาบาดนี่ นี่นะ สาได้อยู่ โอ้ ทางนี้ก็หลายคือกัน แต่น้ำลึก น้ำลึกอยู่แถวนี้ แหมาหว่านเอาได้อยู่ เอาตะไลมาไล่เอา มือหญ้าขึ้นแล้วก็ตะไลไล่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  เบิ่งหม่องนี้น้ำหลายปานนี้ น้ำก็บ่หลายปานใด มีปลาอยู่ครับผม สาน้ำคลอง พอได้กินย้อนอยู่ แต่บ่ได้เอาเครื่องมือมามื้อนี้ ปล่อยไว้ซะก่อน ถ้าสิงมเอาก็พอได้อยู่ บ่ายแล้วพี่น้อง บ่าย 3 แล้ว ควายลงกินน้ำแล้วก็อวยกลับแล้ว อวยกลับทางคอกแล้ว เข้าในป่าแซงนี่แหละ ได้ยินเสียงหมากกะแลง เห็นสองตัวย่างอยู่ข้างนอกนี่ แต่อยู่ในป่าแซงบ่เห็น ได้ยินแต่เสียงปองแลงปองแลง จักไปไส ค่ำมากะไคอยู่ สิบ่ายแก่ๆ ลงมาแล้วก็บ่าย 3 โมง 4 โมงแลงลงมาแล้ว แดดบ่ฮ้อนปานใด งัวควายเขาเจ้าก็เริ่มสิอวยกลับแล้ว 3 โมงกว่าๆ 4 โมงเข้าคอก ตอนนี้กำลังพากันอวยกลับ แต่อันนี้กลับแล้วล่ะพี่น้อง กินเลาะไปเรื่อยๆ ไปฮอดคอกก็พอดี 4 โมงฮอดคอก หาอยู่นำฮ่ม ถ้ามันแดดอ่อนจักหน่อย พุ้นพี่น้อง นี่ป่าแซงพุ้น หนูออกมาทางนอกแล้ว ย่างลัดมันอยู่ข้างนอกพี้ละ ดักหนูไว้หลายมื้อแล้วบ่ได้ไปเบิ่งเลย จักมันเป็นจั่งใด ถืกบ่ถืก เลยบ่ได้ไปจ้อย คันมันถืกก็ตายอยู่หั่นล่ะ กินไปนี่เรื่อยๆ ไปนี่ก็พอดี 4 โมงแล้วครับผม ได้เข้าคอก ตะเว็นก็ค่ำค่อยแล้ว ในป่าแซงกำลังสิทยอยออกมา ควายผู้น้อยแล่นมานำครับผม ฮ้อนละบาดนี้ กินเซาหาบๆ แล้ว บ่ได้ลงน้ำแล้ว บ่มีน้ำ เอาเข้าคอกแล้ว
ที่ได้เชือก
แดดส่องจักหน่อย ตัวอยู่ในฮ่มไคอยู่ นมแล้วบ่ได้กินนมหมดมื้อ แดดอ่อนแล้วล่ะ 4 โมง แมงวันก็หลาย ไคอยู่บ่ปานใด หน้าหนาว หน้าร้อน ดังไฟบ่ได้ ไฟไหม้ป่าอีก เข้าคอกก่อนบ้านเขาเจ้าเลย มันเคยเข้าตะเว็น ถึงบ่าย 3 มันก็สิพากันหลั่งย่วยๆ มาคอกเลย ไอ้ตัวนี้ก็มานำหมู่ ยืนท่าหมู่อยู่นี่แหละ จอหมู่สิมาก็ 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมง หรือสิบ่ 5 โมง เกือบ 6 โมงพุ้นบ่จักดอก สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไป